ภาษากายของแมว Cat Body Language เป็นวิธีที่แมวใช้สื่อสารกับมนุษย์และแมวตัวอื่น โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา มาดูสัญญาณต่างๆ ที่บ่งบอกอารมณ์ของแมวกัน 1. ท่าทางหาง หางชี้ตรง ปลายหางกระดิกเล็กน้อย แปลว่าแมวรู้สึกเป็นมิตร และอยากเข้าหา หางตั้งตรงและพองฟู แปลว่า ตกใจ กลัว หรือพยายามขู่ศัตรู หางต่ำหรือซุกระหว่างขา แปลว่ากลัว หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย หางสะบัดแรงๆ ซ้ายขวา แปลว่า หงุดหงิด หรือกำลังรำคาญ 2. ดวงตาและการจ้อง ตากลมโต ม่านตาขยาย แปลว่าตกใจ ตื่นเต้น หรือกลัว หลับตาพริ้ม กระพริบช้าๆ แปลว่า รู้สึกปลอดภัย และไว้ใจ ถือเป็นการส่งจูบแบบแมว จ้องตาแบบไม่กระพริบ แปลว่า อาจเป็นสัญญาณของการท้าทาย หรือไม่ไว้ใจ 3. หู หูตั้งตรง หันไปด้านหน้า แปลว่าสนใจสิ่งรอบตัว หรือกำลังอยากรู้อยากเห็น หูพับไปด้านข้างหรือด้านหลัง แปลว่ากลัว ก้าวร้าว หรือไม่สบายใจ หูกระดิกเล็กน้อย แปลว่า พยายามจับเสียง หรือสังเกตสิ่งรอบตัว 4. ท่าทางร่างกาย นอนหงายท้องโชว์พุง แปลว่ารู้สึกปลอดภัย แต่ไม่ได้แปลว่าอยากให้ลูบพุงเสมอไปนะ ขนลุกพองตัวโก่งหลัง แปลว่ารู้สึกคุกคาม หรือกลัว นอนขดตัวหลับ แปลว่ารู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย เดินวนหรือถูตัวกับขาเรา แปลว่าเป็นการทักทาย หรือแสดงความเป็นเจ้าของ ทิ้งกลิ่นไว้ 5. เสียงและพฤติกรรมร่วม คราง เพอ แปลว่าสบายใจ ผ่อนคลาย หรือบางครั้งตอนเจ็บป่วยเพื่อปลอบตัวเอง ขู่ คำราม หรือเป่าลม แปลว่า รู้สึกถูกคุกคาม เลียเรา หรือเลียขนตัวเองข้างๆเรา แปลว่าแสดงความไว้ใจและรัก